นะคะกับเรื่องพ่อตัวอย่างในวงการบันเทิงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โพลมหาชน Thailand People Chart มาเร็วหน่อยนะคะ รับวันพ่อค่ะ กับการสำรวจความคิดเห็นคนไทยเรื่อง พ่อตัวอย่างในวงการบันเทิง ไนน์เอ็นเตอร์เทนจับมือกับนิด้าโพลสำรวจความคิดเห็นคนไทยกลุ่มตัวอย่าง 1,250 คน กระจายทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ทุกเพศ ทุกวัย การศึกษาอาชีพและรายได้เรื่อง พ่อตัวอย่างในวงการบันเทิง ที่พวกเขาคิดว่าเป็นแบบอย่างที่ดีและประทับใจในการเป็นคุณพ่อมากที่สุด ก็พบว่าอันดับหนึ่งคือ คุณพ่อรุ่นใหญ่วัย 77 สมบัติเมธินีกับคะแนนนิยมถึงร้อยละ 27.92 ตามมาห่างๆด้วยคุณพ่อต่างวัยป๋อณัฐวุฒิที่เพิ่งได้ทำหน้าที่พ่อให้ลูกชายคนแรก เข้าวินมาพร้อมคะแนนนิยมร้อยละ 17.92 ส่วนศิลปินแห่งชาติสรพงษ์ชาตรีก็ไม่พลาดติดโผนี้ในอันดับ 3 กับความนิยมร้อยละ 15.76 ขณะที่คุณพ่อลูก2ดีกรีพระเอกสุดหล่อเคนธีรเดชติดโผนี้ในอันดับ 3 พร้อมคะแนนนิยมร้อยละ 8.72 และอันดับ 5 คือคุณพ่อสุดเฟี้ยวของลูกสาว 1 ลูกชาย 3 เจเจตริน พร้อมคะแนนนิยมร้อยละ 4.48 ส่วนอันดับ 6 ถึง 10 ก็คือไพโรจน์สังวริบุตร ติ๊กเจษฎาพร มอสปฏิภาณ รองเขามูลคดี และมนตรีเจนอักษร ซึ่งเหตุผลว่าทำไมกลุ่มตัวอย่างที่เราทำการสำรวจ ซึ่งแทนความเห็นคนไทยทั้งประเทศได้ตามระเบียบวิธีวิจัย ก็พบคำตอบว่าเหตุผลสำคัญก็คือคุณพ่อเหล่านี้สามารถทำมาหาเลี้ยงดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็วางตัวเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมตลอดมา ที่สำคัญนะคะยังเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกๆของพวกเขาเองด้วยนอกจากนี้คุณพ่อเหล่านี้ยังดูเป็นผู้ชายแข็งแกร่งอดทน สามารถนำพาครอบครัวฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ แล้วก็มีไม่น้อยที่บอกว่าดูเป็นผู้ชายอบอุ่นใจดีอบอ้อมอารีเสมอต้นเสมอปลาย เมื่อเจาะลึกกลุ่มตัวอย่างของเราก็พบว่าสำหรับคนอายุ 40 ปีขึ้นไป และกลุ่มคนทุกกลุ่มการศึกษา แทบทุกกลุ่มอาชีพจะประทับใจคุณพ่อแอดสมบัติเป็นพิเศษ ซึ่งตลอดระยะเวลา 54 ปีที่อยู่ในสายตาประชาชน เขาก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดเลยนะคะ ว่าเป็นคนรักครอบครัวมีภรรยาคนเดียว และช่วยการอบรมเลี้ยงดูลูกชาย 5 ลูกสาว 1 ให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมได้อย่างน่าชื่นชม ส่วนกลุ่มคนอายุ 30 ปีลงมารวมทั้งกลุ่มคนโสดจะปลื้มคุณพ่อรุ่นใหม่อย่างปอณัฐวุฒิมากที่สุดเลยค่ะขณะที่กลุ่มผู้นับถือศาสนาคริสต์ประทับใจคุณพ่อเคนธีรเดชซึ่งแป๋วมองว่าคุณพ่อสุดหล่อของน้องคุณและน้องจุนน่าจะชนะใจคนกลุ่มนี้ก็เพราะบุคลิกที่อบอุ่นใจดี ซึ่งทันทีที่รู้ว่าสามีเจเจตรินติดโพลมหาชนคุณพ่อตัวอย่างในวงการบันเทิงนี้ด้วย ปิ่นเกตมณีก็ปลื้มใจสุดๆพร้อมเผยว่าตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาถึง 13 ปี เจเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่น่ารักใกล้ชิดลูกๆจนเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรรวมทั้งเจด้าลูกสาวที่อยู่ห่างไกลคนละประเทศรู้สึกอบอุ่นที่สำคัญไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนแต่คุณพ่อเจก็มีเวลาให้ลูกๆเสมอเลยค่ะ
คือถ้าทำงานดึกเนี่ยก่อนนอนก็จะต้องไปส่งนอน แล้วก็ทานข้าวเย็นด้วยกัน แล้วก็ตอนเช้าบางทีเขาก็ตื่นมาส่งลูกแบบสัก5 นาที แต่มันก็เป็น5 นาทีที่รู้สึกดี เจเนี่ยจริงๆเหมือนเด็กคนนึงเลย เพราะฉะนั้นก็จะซนกันไปด้วยกัน ลูกชาย3 คนก็เลยสนุกสนาน
แต่ว่าการเป็นพ่อที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะวัดได้แค่1วัน2เดือนหรือ1ปี การทำหน้าที่พ่อที่ดีเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งชีวิตแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อมือใหม่นะคะ ระยะทางอีกยาวค่ะ
ขอบคุณพี่แป๋วด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็วันพ่อแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมหอมแก้มคุณพ่อคนดีที่หนึ่งของเราด้วยนะคะ